ฝีมือแห้งเลย
ย่องคือเขียวเด้อ มันบ่เขียวบ่แซ่บเด้อ
ใส่น้ำหลาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ครัวภูไทค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องคะ นี่ พริก ใส่พริกลงไปค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่ ผงชูรส <laughs> มื้อนี้เฮาอยู่ดงหลวงค่ะพี่น้อง มาเฮือนปู่นะคะ
ยายมันได้ไปหากินข้าว
มะเขือข่าย เสิร์ฟมะเขือข่ายลงไป มะเขือขุน โอ้ย ตาหัก นี่แล้ว มะเขือ เราคือ
ให้เราไปซื้อ
ใส่ปลา แซ่บค่ะ
เบิ่งตู้มันจืดก่อน โอ๊ย จืดจืดมันว่า ตักไข่ออกให้ก่อนเนี่ย
ใส่ชูรสหรือยังล่ะ